เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักของคุณครูสำหรับวันนี้มาเจอกับคุณครูอรไพลินสุวรรณหงษ์หรือคุณครูพี่ออนในรายวิชาภาษาไทยเวลาเดิมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆเมื่อวานนะคะอ่าคุณครูก็ได้ให้ลูกๆนะคะรับชมคลิปวิดีโอที่คุณครูพี่ออนนะคะได้จัดทำขึ้นนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ให้กับลูกๆนะคะเป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะคุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้ทบทวนความรู้นะคะในเรื่องของ คำอะไรคะคำราชาศัพท์นะคะอ่ะทีนี้นะคะก่อนที่เราจะขึ้นเข้าสู่เนื้อหานะคะมาทบทวนขั้นตอนการดูแลสุขภาพที่คุณครูบอกในทุกๆวันกันก่อนนะคะอ่ะขั้นตอนแรกตื่นเช้าขึ้นมานะคะล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมบ้วนปากด้วย น้ำเกลืออุ่นๆทุกครั้งนะคะสองค่ะอ่าเมื่อลูกนะคะได้บ้วนปากเสร็จแล้วนะคะกลั้วปากด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้วลูกก็รับประทานอาหารนะคะแต่ก่อนรับประทานอาหารลูกต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะหมั่นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพื่อเป็นการสร้างกรอบภูมิคุ้มกันให้กับตัวของลูกๆเองนะคะที่สำคัญเลยนะคะขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือช่วงนี้นะคะลูกอย่าลืมสวมใส่แมสนะคะทุกครั้งเวลาลูกออกจากบ้านนะคะหรือเวลาลูกไปพบปะกับผู้คนนะคะไม่ว่าจะใกล้ชิดสนิทสนมยังไงลูกก็ต้องสวมใส่แมสนะคะอย่าไว้วางใจใครทั้งนั้นนะคะช่วงนี้ลูกต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะคุณครูก็บอกนะคะขั้นตอนวิธีการนะคะให้ลูกๆได้ฟังกันแล้วนะคะคุณครูหวังว่าลูกๆคงนำไปปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะทีนี้เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนที่เราจะต่อกันจากเมื่อวานกันเลยนะคะในเรื่องของ อะไรเอ่ยอ่าครั้งนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะใช้อ่าให้ถูก อ่าเอาใหม่นะคะอ่าการใช้อ่าให้ถูกพึงจำคำราชาศัพท์นะคะอ่าคำราชาศัพท์แบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะ สองก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะอ่ะสามก็คือคำสุภาพสำหรับสุภาพชนนะคะและสี่ก็คือคำราชาศัพท์นะคะสำหรับข้าราชการผู้ใหญ่นะคะอ่า นะคะทีนี้คุณครูจะให้ลูกๆนะคะเหมือนเดิมเลยของคุณครูจะมีบทร้อยกรองขึ้นมาทุกครั้งนะคะให้ลูกๆได้สังเกตนะคะคำที่มีอักษรสีเดียวกันว่าเป็นคำชนิดใดนะคะอ่ะ ชื่อหัวข้อว่าศึกษาราชาศัพท์นะคะเอาอ่านพร้อมกันนะคะอ่ะหนึ่งสองสาม เครื่องเสวยพระองค์ทรงสดับ ราชาศัพท์กำหนดไว้ให้ศึกษา ผมดิฉันอาหารสนทนา เป็นภาษาไพเราะ เหมาะสุภาพชน พระคุณเจ้าทำวัดภัตตาหาร คำสื่อสารกับพระสงฆ์อย่าสับสน การใช้คำตามระดับชั้นบุคคล หมั่นฝึกฝนไม่กังวลใช้ถูกการนะคะอ่าทีนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้คุณครูได้อ่านผิดเว้นวรรคผิดไปนิดนึงนะคะอ่ะเป็นภาษาไพเราะเหมาะสุภาพชนนะคะลูกเว้นวรรคให้ถูกด้วยนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้อ่ะ ดูนะคะอ่ะสังเกตนะคะเมื่อกี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าคำราชาศัพท์แต่ละคำเนี่ยนะคะเป็นชนิดไหนนะคะเป็นคำนามสรรพนามคำกริยานะคะอ่ะใช้กับบุคคลไหนนะคะอ่ะคำแรกก็คือคำว่าเสวยนะคะอ่ะเป็นคำนามนะคะใช้สำหรับ พระมหากษัตริย์นะคะอ่ะคำที่สองก็คือพระองค์นะคะเป็นคำสรรพนามนะคะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะคำที่สามก็คือทรงสดับนะคะเป็นคำกริยานะคะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ต่อไปคำว่าภัตตาหารนะคะเป็นคำนามนะคะใช้สำหรับพระสงฆ์ต่อไปค่ะพระคุณเจ้าเป็นคำสรรพนามใช้สำหรับพระสงฆ์คำว่าทำวัดนะคะเป็นคำกริยาใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะคำว่าอาหารนะคะอ่ะเป็นคำนามนะคะใช้สำหรับสุภาพชนนะคะคำว่าผม ดิฉันนะคะอ่ะ อ่าเป็นคำสรรพนามใช้สำหรับสุภาพชนนะคะสนทนาเป็นคำกริยานะคะใช้สำหรับสุภาพชนนี่เองค่ะ อ่าต่อไปกันเลยนะคะคุณครูจะให้ความหมายเกี่ยวกับคำราชาศัพท์นะคะคำราชาศัพท์เนี่ยนะคะแปลตามศัพท์ว่าศัพท์ที่ใช้สำหรับพระราชานะคะแต่ในปัจจุบันหมายถึงคำสุภาพไพเราะที่นำมาใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลที่มีฐานะต่างๆ ซึ่งแบ่งเป็นห้าระดับด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งระดับของพระมหากษัตริย์นะคะสองพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไปนะคะสามนะคะก็คือพระสงฆ์สี่ข้าราชการผู้ใหญ่และห้าก็คือสุภาพชนนะคะอ่ะคำราชาศัพท์แบ่งตามชนิดของคำได้เป็นสามชนิดด้วยกันนะคะได้แก่ อ่าเมื่อสักครู่ที่ครูบอกไปแล้วก็คือคำนามราชาศัพท์นะคะคำสรรพนามราชาศัพท์และคำ กริยาราชาศัพท์นี่เองค่ะอ่าทีนี้นะคะอ่าคุณครูก็ นะคะให้ลูกๆนะคะได้ศึกษาความหมายเกี่ยวกับคำนามแต่ละชนิดในคำราชาศัพท์นะคะคำนามราชาศัพท์ก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของต่างๆทั่วไปซึ่งใช้กับบุคคลที่มีฐานะนะคะต่างๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำนามราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์กันก่อนนะคะอ่ะ นะคะอ่าคำเป็นคำกริยานะคะหมวดราชราชตระกูลหรือว่าหมวดเครือญาตินี่เองนะคะ อ่า หมวดเครือญาตินี่เองนะคะอ่าคำแรกนะคะก็คือคำว่า พระอัยกานะคะพระอัยกามีความหมายว่าอะไรคะอ่าความหมายว่าปู่หรือตานะคะอ่าใช้คำเดียวกันนะคะพระอัยกา ต่อไปค่ะพระอัยพระอัยยิกานะคะพระอัยยิกานะคะก็คือหมายถึงย่าหรือว่ายายนะคะต่อไปค่ะพระปิตุลาพระปิตุลาก็คือลุงหรืออานะคะลุงก็คือพี่ชายของพ่อนะคะอาก็คือน้องชายของของพ่อนะคะต่อไปค่ะพระปิ พระปิตุจฉานะคะพระปิตุจฉาก็คือป้าหรือว่าอานี่เองนะคะป้าก็คือพี่สาวของพ่ออาแล้วก็คือพี่สาวของพ่อเหมือนกันนะคะต่อไปค่ะพระมาละพระ มาตุลาพระมาตุลาหมายถึงลุงนะคะซึ่งเป็นพี่ชายของแม่นะคะน้าหรือ พี่ชายของน้องชายของแม่นี่เองนะคะอ่าต่อไปเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นอ่าพระมาตุจฉานะคะพระมาตุจฉาหมายถึงป้าหรือว่าพี่สาวของแม่นะคะหรือว่าน้าน้องสาวของแม่นะคะต่อไปค่ะคำว่าสมเด็จพระบรมราชชนกนะคะก็คือ อะไรคะบิดาก็คือพ่อใช่ไหมคะต่อไปค่ะสมเด็จพระบรมราช สมเด็จพระบรมราชชนนีก็คือแม่นะคะต่อไปค่ะพระชนกพระชนนี หรือว่าพระราชวงศ์ทั่วไปนะคะเราใช้สำหรับพระราชวงศ์ทั่วไปก็คือหมายถึงพ่อแม่นะคะต่อไปค่ะพระเชษฐา พระเชษฐาก็คือพี่ชายนะคะอ่ะพระเชษพระเชษฐภิกขินีนะคะพระเชษฐภักคินีนะคะแปลว่าพี่สาวนะคะอ่ะต่อไปค่ะ พระอนุชาก็คือน้องชายนะคะพระคณิษฐาน้องสาวพระราชโอรสน้องชายพระราชธิดาลูกสาวพระราชนัดดาแปลว่าหลานนะคะพระชามาดาก็คือลูกเขยพระสุนิสานะคะก็คือลูกสะใภ้นะคะ อ่าต่อไปนะคะหมวดร่างกายกันบ้างนะคะอ่ะพระเศียรหมายถึงอะไรคะหมายถึงศีรษะหรือว่าหัวนะคะต่อไปค่ะพระอะไรคะ อ่ะพระ พระนาพระนลาฏนะคะพระนลาฏก็คือหน้าผากนะคะพระพักตร์ก็คือหน้านะคะพระจักษุหรือว่าพระเนตรนะคะใช้ได้สองแบบก็คือพระจักษุหรือว่าพระเนตรก็คือตานะคะต่อไปพระนาสิกก็คือจมูกนะคะพระปรางแปลว่า อ่าแปลว่าแก้มนะคะต่อไปค่ะ พระโอษฐ์ก็คือปากพระทนฟันพระชิวหาก็คือลิ้นนะคะต่อไปพระกันก็คือหูพระสอแปลว่า พระสอแปลว่าอะไรคะแปลว่าคอนี่เองนะคะพระอังสาแปลว่าบ่าหรือไหล่นะคะต่อไปก็คือพระกรแปลว่าปลายแขนนะคะตั้งแต่ข้อศอกจนถึงข้อมือนะคะพระพาหาหมายถึงแขนตั้งแต่ไหล่ถึงข้อศอกนะคะพระหัตถ์แปลว่า มือนะคะพระนาภีก็คือท้องนะคะพระบาทแปลว่าเท้าพระโลมาแปลว่าขนนะคะอ่าพระเสโทแปลว่าเหงื่อนะคะ อ่า ต่อไปเป็นหมวดเครื่องใช้กันบ้างนะคะเครื่องใช้เครื่องประดับเครื่องแต่งกายและที่อยู่อาศัยนะคะอ่าในในสารอ่าสามสี่อย่างนี้จะอยู่ในหมวดเดียวกันก็คือหมวดเครื่องใช้นะคะอ่าคำแรกก็คือพระกุณฑลแปลว่าตุ้มหูพระธรรมรงค์แปลว่าแหวนพระฉายก็คือกระจกนะคะพระสนับเพลากางเกงฉลองพระองค์เสื้อฉลองพระบาทรองเท้าฉลองพระเนตรแปลว่าแว่นตาพระวิสูตรก็คือม่านนะคะอ่าพระราชมณเฑียรก็คือเรือนหลวงหรือปราสาทนะคะ อ่าต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างคำนามราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์กันบ้างนะคะอ่าคำแรกคำว่าพระอาสนะนะคะพระอาสนะก็คือที่นั่งของพระสงฆ์นี่เองนะคะลูกๆเคยสังเกตไหมคะเวลาพระสวดนะคะพระจะนั่งบนอาสนะนะคะต่อไปกุฏิก็คือที่อยู่ของพระนะคะปัจจัยก็คือเงินนะคะอ่ะฐานก็คือส้วมหรืออ่ะ ส้วมหรือว่าโถส้วมนี่เองนะคะต่อไปภัตตาหารก็คืออาหารนะคะ อ่าต่อไปค่ะคำว่าบิดามารดาหมายถึง พ่อแม่นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคำนามราชาศัพท์สำหรับสุภาพชนนะคะก็คือคำแรกก็คือบิดามารดาก็คือหมายถึงพ่อกับแม่นะคะนี้ใช้กันทั่วไปนะคะบุตรก็คือ ลูกชายนะคะโดยทั่วไปใช้ในความหมายคำว่าลูกนะคะอ่ะธิดาหรือว่าบุตรีนะคะก็คือ ลูกผู้ผู้หญิงนะคะหรือว่าลูกสาวนี่เองนะคะศีรษะก็คือหัวนะคะไม้ตีพริกแปลว่าอะไรคะไม้ตีพริกแปลว่า สากนะคะที่คู่กับครกนะคะอ่าต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างคำนามราชาศัพท์สุภาพชนเช่นเดียวกันนะคะอ่ามูลสัตว์แปลว่าขี้อ่ามูลสัตว์ก็คือขี้สัตว์นะคะกระบือก็คือควายนะคะโควัวสุนัขหมาสุกรหมูนะคะ ต่อไปเป็นคำสรรพนามนะคะสรรพนามราชาศัพท์ก็คือคำที่ใช้แทนชื่อบุคคลซึ่งจำแนกตามชนิดของคำบุรุษสรรพนามดังนี้ค่ะอ่า ค่ะคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะจะใช้แทนผู้พูดนะคะอันนี้แบ่งแบ่งเหมือนกันเลยกับชนิดของคำนะคะในในส่วนของคำราชาศัพท์นะคะอ่ะคำแรกก็คือคำว่าข้าพระพุทธเจ้านะคะผู้พูดก็คือบุคคลทั่วไปใช้สำหรับใครคะอ่ะใช้กับพระมหากษัตริย์หรือว่าพระบรมราชพระบรมวงศานุวงศ์นะคะต่อไปคำว่าอาตมาหรืออาตมภาพนะคะผู้พูดก็คือ พระสงฆ์นี่เองนะคะใช้กับ พระมหากษัตริย์หรือบุคคลทั่วไปนะคะต่อไปคำว่ากระผมคำว่าดิฉันนะคะอ่าใช้ผู้พูดก็คือบุคคลทั่วไปนะคะใช้กับใครคะใช้กับพระสงฆ์หรือบุคคลทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างนะคะคำราชาอ่าคำราชาศัพท์นะคะในหมวดของสรรพนามบุรุษที่สองกันบ้างนะคะใช้แทนผู้ฟังนะคะคำแรกค่ะคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะผู้พูดก็คือบุคคลทั่วไปใช้สำหรับใครคะใช้กับใครคะอ่าใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะสมเด็จหรือว่าสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะต่อไปค่ะคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะใต้เอ้ยเอาใหม่นะคะลูกใต้ฝ่าละอองพระบาทนะคะใช้ผู้พูดก็คือบุคคลทั่วไปนะคะอาจจะใช้กับใครได้บ้างคะอ่าใช้สำหรับพระบรมราชินีนะคะสมเด็จพระบรมราชชนนีสมเด็จพระบรมราชอ่าพระบรมโอรสาธิราชนะคะสมเด็จพระมงกุฎราชกุมาร อ่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะคำว่าพระคุณเจ้านะคะพระคุณเจ้าก็ผู้พูดก็คือบุคคลทั่วไปเช่นเดียวกันนะคะใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะใช้กับพระสงฆ์ต่อไปนะคะบุรุษที่สามกันบ้างก็คือใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะอ่ะคำแรกค่ะคำว่าพระองค์นะคะผู้ที่พูดก็คือบุคคลทั่วไปใช้กับพระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์นะคะคำว่าทูลกระหม่อมนะคะอ่ะผู้พูดก็คือบุคคลทั่วไปนะคะใช้สำหรับพระบรม วงศ์นะคะบรมวงศ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้านะคะต่อไปคำว่าท่านนะคะบุคคลทั่วไปนะคะอ่าใช้กับพระสงฆ์กับ บุคคลที่เคารพนะคะ ต่อไปค่ะอีกหนึ่งหมวดนะคะหมวดคำกริยาราชาศัพท์นี่เองนะคะคำกริยาราชาศัพท์นะคะเป็นคำกริยาอาการต่างๆนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะตัวอย่างคำแรกก็คือ ถวายบังคมนะคะความหมายก็คือไหว้นะคะบรรทมก็คือนอนประทับก็คืออยู่หรือนั่งนะคะสง นะคะสงหรือว่าสงน้ำเนี่ยก็คืออาบน้ำนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัวอย่างคำราชาศัพท์นะคะอ่ะเกี่ยวกับคำกริยาเหมือนกันนะคะก็คือคำว่าเสวยแปลว่ากินเสด็จพระราชดำเนินก็คือไปหรือเดินนะคะเสด็จพระราชสมภพก็คือเกิดนะคะเสด็จสวรรคตก็คือตายนะคะพระราชทานก็คือให้ทรงพระประชวรนะคะก็คือป่วยทรงพระราชนิพนธ์ก็คือการแต่งหนังสือนะคะ ต่อไปนะคะอ่าเป็นคำกริยาราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์กันบ้างนะคะ อ่าคำแรกก็คือคำว่าฉันนะคะฉันไม่ใช่แปลไม่ใช่แปลว่าฉันที่ที่ฉันกับเธอนะคะอ่าไม่ใช่คำนามนะคะไม่ใช่คำสรรพนามนะคะแต่แปลเป็นคำกริยาก็คือแปลว่ากินนี่เองนะคะต่อไปค่ะปลงผมปลงผมก็คือ โกนผมนะคะนิมนต์ก็คือเชิญนะคะครองผ้าก็คือการแต่งตัวประเคนก็คือการถวายของแด่พระสงฆ์นะคะต่อไปค่ะคำว่าจำวัดนะคะก็คือนอนอาพาธก็คือป่วยสงน้ำก็คืออาบน้ำมรณภาพก็คือตายหรือว่าอ่าสิ้นชีพนะคะอ่าทีนี้เป็นคำราชาศัพท์นะคะสำหรับข้าราชการผู้ใหญ่กันบ้างนะคะอ่าก็คืออ่าการใช้คำราชา ราชาศัพท์กับ ข้าราชการผู้ใหญ่เนี่ยนิยมใช้กันอย่างสุภาพชนนะคะยกเว้นในบางกรณีนะคะใช้ตามตำแหน่งราชการนะคะอ่ะคำขึ้นต้นและคำลงท้ายในหนังสือราชการเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะลูกๆยกตัวอย่างนะคะอ่ะระดับนะคะจะมีคำขึ้นต้นว่าอะไรบ้างแล้วก็คำลงท้ายว่าอะไรบ้างนะคะแต่คาบนี้เราเลยเวลามาพอสมควรแล้วนะคะในส่วนของคำราชาศัพท์นะคะสำหรับข้าราชการผู้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนกันในคาบหน้าดีกว่านะคะเพราะว่าเราต้องต่อไปอีกนะคะมีเนื้อหาที่เยอะกว่านี้อีกเยอะนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะแล้วค่อยมาต่อกันในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะก่อนที่เราจะลาจากกันไปในวันวันนี้นะคะขอให้ลูกๆนะคะหมั่นดูแลตัวเองนะคะดูแลเรื่องสุขภาพนะคะทบทวนบทเรียนให้เป็นอาจินนะคะอ่ะอาจินแปลว่าอะไรคะอ่ะแปลว่าประจำนะคะทบทวนบทเรียนให้เป็นนิสัยนะคะเป็นประจำนะคะลูกๆก็จะได้ไม่เสียเวลานะคะการเรียนออนไลน์นะคะถือว่าลูกๆนะคะได้พัฒนาตัวเองใน ด้านความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะลูกๆนะคะ ต้องใส่ใจทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องการเรียนด้วยนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ไม่มีอ่ะ ไม่มีคำถามใดๆแล้วนะคะ ถ้าลูกๆมีคำถามลูกๆค่อย เด้งแชทขึ้นมานะคะเดี๋ยวครูพร้อมที่จะตอบตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอฝากไว้ต่อเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ